สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กรมศิลปากรนำเครือข่ายอนุรักษ์ดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรม ศึกษาดูงานแหล่งโบราณคดี โบราณสถานในพื้นที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมากรมศิลปากรได้นำเครือข่ายอนุรักษ์ดูแลรักษามรดกศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ตอนบน ศึกษาดูงานแหล่งโบราณสถานและโบราณคดีในพื้นที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีการบรรยายโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ณ วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร ซึ่งพระบรมธาตุเจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมศิลปะศรีวิชัยที่สมบูรณ์ที่สุดที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบัน พระบรมธาตุไชยาเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสิ่งสำคัญคู่บ้านคู่เมือง เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนามาแต่ครั้งอดีตกาล เป็นหลักฐานที่สามารถนำมาเล่าขานถึงความยิ่งใหญ่ของบรรพชนในอดีตแม้ว่าศูนย์กลางของเมืองจะย้ายไปตั้งใหม่ที่บ้านดอน ซึ่งเป็นที่ตั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีในปัจจุบัน แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ โบราณคดีและศิลปกรรม ที่วัดพระบรมธาตุไชยา กลับเป็นอนุสรณ์ที่แสดงให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในอดีต และครั้งนี้ผู้เข้าอบรมทุกคนรวมถึงคณะสื่อมวลชนที่ไปร่วมงาน ได้มีโอกาสร่วมพิธีแห่ผ้าขึ้นธาตุเพื่อเป็นการสักการะบูชาองค์พระบรมธาตุไชยา และสถานที่อีกหนึ่งแห่ง วัดโพธาราม ซึ่งเป็นวัดโบราณคาดว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายและรัตนโกสินทร์เป็นสถานที่ที่มีการขุดพบพานทองคำที่บริเวณลานวัดใกล้ริมรั้วเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งกรมศิลปากรโดยสำนักศิลปากรที่ 12 นครศรีธรรมราช ได้ดำเนินโครงการขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2566 การศึกษาดูงานในครั้งนี้ จึงเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของเครือข่ายอนุรักษ์ดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรม ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมได้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการปกป้องคุ้มครองและอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ ตลอดจนสร้างคุณค่าเพิ่มจากมรดกศิลปวัฒนธรรม ซึ่งภาคใต้มีสถานที่ที่เป็นแหล่งมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติที่เก่าแก่และสำคัญ จึงขอความสนับสนุนและความร่วมมือจากเครือข่ายทุกท่าน เพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชุมชน ช่วยกันปกป้องคุ้มครอง อนุรักษ์และรักษาไว้ให้มีความยั่งยืน อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเครือข่ายชุมชนสังคมและประเทศชาติ นายพนมบุตรจันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากรได้กล่าวว่า สำหรับกระบวนการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมของเครือข่ายอาสาสมัครในเขตพื้นที่ชุมชนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการปกป้องคุ้มครองดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติ ที่มีที่ตั้งในเขตพื้นที่หรือชุมชนนั้น โดยเฉพาะกับงานด้านโบราณสถาน ซึ่งเป็นสมบัติของชาติและชุมชน ผ่านกิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายอาสาสมัครดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติ ต้องขอขอบคุณอาสาสมัครท้องถิ่น และชาวบ้านในการดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรม รวมถึงพระสังฆาธิการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคประชาชนอื่นๆที่ร่วมอนุรักษ์ และดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติตลอดมา เขตภาคใต้เป็นแหล่งมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติที่เก่าแก่สำคัญ เป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรม เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะช่วยให้เกิดรายได้ของชุมชน ดังนั้นความร่วมมือร่วมใจของภาคส่วนต่างๆของสังคม จะก่อให้เกิดประโยชน์กับทุกคน ไม่ใช่เพียงด้านวัฒนธรรมอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงภาคเศรษฐกิจทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ